เรียนจีนกับเหล่าชื่อกระต่าย สวัสดีค่ะ大家好你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。家人家人ครอบครัว 爸爸爸爸คุณพ่อ 妈妈妈妈คุณแม่ 哥哥哥哥พี่ชาย 弟弟弟弟น้องชาย ภาระงานของเด็กๆวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนทำใบงานที่หกนะคะ นี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบงานที่หกนะคะ ใบงานที่หกก็คือให้นักเรียนทับคำศัพท์ภาษาจีนตามรอยให้ถูกต้องและให้สวยงามนะคะ今天我们学到这再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ。